หนึ่งสองสาม <laughs> เอาเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าหนึ่งสองสามจุดถ่ายรูป เปลี่ยนท่าพ่อบ่เอาพ่อละยาบ่านี่สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะมาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยมื้อนี้สาวลาวขอขอบพระคุณเนาะมีสาวลาวมีข่าวดีมาบอกเนาะพี่น้อง ขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านเนาะพี่น้องที่มาเซอร์ไพรส์วัน Happy Birthday ให้สาวลาวเนาะคือเพิ่นมาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้สาวลาวทั้งสองท่านเนาะสองท่านเพิ่นก็อยู่อยู่อเมริกาแล้วก็อยู่ออสเตรเลียเนาะพี่น้องก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะที่อ้ายเพิ่นมีน้ำใจมาให้ของขวัญวันเกิดสาวลาวเนาะพี่น้องอาจจะอยากเว้าหยัง
<laughs> สบายดี
นี่เป็นเด็กบ้านๆเด็กบ้านๆขี้ไห้
หนึ่งสองสาม
<laughs> ตัวป่วนอ้าว
สี่ห้า
เราอยากนับเราอยากนับสู่ฟังพี่น้อง
เจ็ดแปดเกาสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
อืม้ เออนับนับบอกให้พี่น้อง
พี่น้องมันต้องวีเบิ่งเบิ่งข่าวตอนน่ะข้าเจ้าจูดนั่นน่ะอืมเจ็ดแปดแปดเลขขี้เข็บ
อืมเจ็ดแปดแปดนั่นเลขขี้เข็บแปดแปดมันก็เลขกระต่ายแหละ
เจ็ดแปดแปด
ก็เลขขี้เข็บโอ้น้องน้องหวีบอกเจ็ดแปดแปดเด้อพี่น้อง
เจ็ดแปดแปดแปดสองตัว
เจ็ดแปดแปดอืมแล้วบ้านนี้เขาเจ้าซื้ออีกบ่ฮะ
เขาเจ้า
ลอตเตอรี่ระบักลายใบ
แน่น้องน้องวีบองเลขเด้อพี่น้องเจ็ดแปดแปดกับเลขขี้เข็บเราเลขขี้เข็บกับศูนย์ศูนย์สองศูนย์หกศูนย์เนาะพี่น้องเจ้าสิว่าหยังเจ้าอยากเว่านิทานเนาะข้อยกำลังสิมาเว้า Happy Birthday เจ้าสิมีหยังอวยพรให้แม่พอง Happy Birthday แม่พอง
ขอให้รวยรวยรวยลำลำรวยรวย
เอาสาธุน้องวีให้สาวลาวลำลำรวยรวยพี่น้องแล้วมีหยังอีก
แล้วก็ให้มีเพื่อนใหญ่ๆ
อืมแล้วมีหยังอีก
แล้วก็มี
มีหยัง
เงินหลายๆ
เงินหลายๆแล้วยังอีก
แล้วก็มี
มีผู้ฝากเงินฝากคำมาให้หลายๆ
คำ
อ่า
ยินบ่ลูก
แล้วก็มีแหวนมีสร้อย
ป้ามีแหวนมีสอยสาธุพี่น้องน้องแพน
มี
น้องวีอวยพรให้ซาลาพี่น้องเอ้ย
มีผู้ฝากเงินฝากคำมาให้หลายๆ
วันวันเกิด หลังจากที่น้องวีอวยพรให้สาวลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องสาวลาวก็ขอสาธุอนุโมทนาขอให้สมหวังสมปรารถนาดังที่น้องวิเพิ่นอวยพรให้เนาะพี่น้องในมื้อนี้สาวลาวก็ขอขอบใจเนาะเพราะว่ามีอ้ายใหญ่ใจดีเพิ่นทางอเมริกาแล้วก็อยู่ออสเตรเลียเนาะคือเพิ่นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ <laughs> เซอร์ไพรส์วันเกิดให้สาวลาวเนาะพี่น้องโอ้ยสาวลาวก็ดีใจแฮงหลายมีมีหยังพี่น้องที่ว่าเซอร์ไพรส์สาวลาวได้หับแล้วเด้อขอขอบพระคุณหลายๆอ้ายเพิ่นเนาะเดี๋ยวสาวลาวสิให้เบิ่งเพิ่นมาเซอร์ไพรส์หยังเนาะเพราะว่าเฮา
มันเราลูกกะ
ดีใจบ่ดีใจบ่อ่าเจ้าฮู้ซั่นบ่เจ้าฮู้ซั่นบ่ว่าอีหยัง
เงิน
แม่นติ
เงิน
แม่นติเฮ้ยได้บ่
ถ้าหู
<laughs> คนอะหยังเนาะพี่น้องน้องวีเด้อน้องวีฮู้พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวหาสิให้พี่น้องเบิ่งเสยเสยเนาะพี่น้องเฮาแดนแดนแดน
สบายดีพี่น้อง
อุ้ย น้องฟรูก็มาเนาะพี่น้องขอขอบพระคุณอ้ายทั้งสองท่านเนาะที่มาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้สาวลาวหนึ่งล้านเนาะพี่น้องขอขอขอบพระคุณคนละ
ไฮยา
<laughs> น้องภูน้องภูไซโยก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะอ้ายเพิ่นมาเซอร์ไพรส์วันเกิดสาวลาวก็ดีใจแฮงแฮงพี่น้องเอ้ยยิ้มบ่ฮุบเลยเพราะว่าอ้ายเพิ่นมาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้หนึ่งล้านเนาะสองเด้งเลยพี่น้องพอดีเป็นสองล้านสาวลาวขอขอบพระคุณหลายๆที่ว่ามาแบบว่าเออสาวลาวก็บ่เคยได้รับเนาะแบบว่าเออเพิ่นยังมีแบบว่าอยากเซอร์ไพรส์วันเกิดให้สาวลาวเนาะก็ถ้าไผอยากเซอร์ไพรส์วันเกิดให้สาวลาวก็เชิญได้เด้อพี่น้องเพราะว่าวันเกิดเฮาก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะนี่ก็ขอขอบพระคุณหลายๆที่มาเซอร์ไพรส์วันเกิด เพราะว่าสาวลาวก็บ่เคยได้รับเนาะเคยได้รับนำผู้หนึ่งเนาะปีกายนี่คือหนึ่งหมื่นบาทเนาะพี่น้องเอ้ยอยากได้เด้ปีนี้สิมีโอกาสได้อยู่บ่เนาะ <laughs> เพราะว่าสงสัยเพิ่นลืมหรือว่าจักเนาะพี่น้องสงสัยเพิ่นลืมวันเกิดของสาวลาวหรือว่าจักเนาะเพราะว่ามื้อในปีนี้เนาะคือมีอ้ายเพิ่นจากอเมริกาแล้วก็อ้ายเพิ่นอยู่ออสเตรเลียเนาะที่มาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้สาวลาวคนละหนึ่งล้านพอดีหนึ่งล้านคูณสองเลย <laughs> พอดีเป็นสองล้านขอขอบพระคุณหลายๆเนาะพี่น้อง
กินหมักโมนในกันพี่น้อง
ป้า
ไอ้พวกเขาตัดนะ
<laughs> มีผู้
น้ำเขาตัดนะ
อิหยังอันนั้นน่ะ
ตัดนะ
เนาะพี่น้องอืมเดี๋ยวเงินจำนวนนี้สาวลาวสิเอาไปเฮ็ดหยังก็รอชมรอติดตามเนาะสาวลาวสิไปซื้อของขวัญให้ตัวเองนำเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาเก็บไว้ก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวมีผู้เห็น <laughs> เดี๋ยวมีผู้เห็นเนาะพี่น้องสาวลาวก็ขอขอบพระคุณอ้ายเพิ่นหลายๆที่ว่าได้มาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้สาวลาวเนาะก็ขอขอบพระคุณอ้ายใหญ่ใจดีเฮาอยู่อเมริกาและก็อยู่ออสเตรเลียเนาะสาวลาวก็บ่ได้เคยแบบว่าได้รับจากเพิ่นจักเทื่อเนาะพี่น้องก็คือปีแรกหวังว่าปีหน้าคงสิได้อีกเนาะ <laughs> แต่สาวลาวก็ปีกายนี่ได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาทเนาะจากอ้ายอยู่ฝั่งไทยเนาะแต่บ่ฮู้ว่าสงสัยเพิ่นลืมวันเกิดของสาวลาวเลยแหละพี่น้องเอ้ยปีเนี่ยเดี๋ยวเป็นแนวใดก็ขอขอบพระคุณและฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวลาวเป็นกำลังใจให้สาวลาวต่อๆไปด้วยเด้อพี่น้องขอขอบพระคุณหลายๆเนาะแล้วมื้อนี้สาวลาวก็ได้ซื้อ เค้กมานำได้พี่น้องได้ <laughs> แต่เค้กเฮาน่ะเดี๋ยวมื้อแลงเฮาต้องเป่าเนาะพี่น้องในยุคในยุคที่ว่าเป็นโควิดเนาะยุคโควิดนี่วันเกิดนี่อันนั้นแบบว่าเค้กนี่แบบพิเศษ
น้อยน้อยน้อยเด็กน้อย
พิเศษ <laughs> แม่นบ่เค้กแบบว่าพิเศษพิเศษพี่น้องน้องวีก็คอยจับจ้องเบิ่งอยู่ว่ามื้อใดคอยสิได้กิน <laughs> แม่นบ่ลูก <laughs> แม่นบ่
มือแรกจังได้กิน
<laughs> น้องน้องวีก็จับจ้องเนาะผู้บ่าวไว้บ่าวไว้มาแต่ไส
ดีพี่น้องเลยมาเฮ็ดก็เป็ด
บ่าวไว้เลยไม่เฮ็ดคอกเป็ดเดี๋ยวนี้เฮาก็ยังบ่ได้ไปเอาเป็ดมาเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาถือล็อกดาวน์แต่หมู่บ้านเนาะหมู่บ้านไปไสมาไสก็ยากบัดเซาล็อกดาวน์พุ่นแหละเนาะพี่น้องสาวลาวจังสิไปเอาเป็ดมาเลี้ยงพุ่นแหละพี่น้องติดตามชมน้ำบ่าวลาวสตูดิโอกับสาวแพรพุ่นแหละเนาะพี่น้องมองสาวลาวสิไปเอาเป็ดกะขอขอบมุกขอขอบใจเด้อพี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่งเค้กสาวลาวสุดพิเศษเนาะนี่เนาะ
บุญบุญ
สาวลาวกันในเงินของขวัญวันเกิดเนาะพี่น้อง
บุญ
เดี๋ยวสาวลาวก็สิปั้นให้แม่น้องวีกับแม่ใหญ่ใส่ผู้ละใบเนาะพี่น้อง
บุญ
เดี๋ยวสาวลาวสิปั้นให้แม่น้องวีกับแม่ใหญ่ใส่ผู้ละใบก็ขอขอบพระคุณอ้ายหลายๆสะอ้ายเพิ่นส่งความสุขให้สาวลาวสาวลาวก็สิส่งต่อให้น้องกับแม่นำเนาะพี่น้องอ่าเดี๋ยวเฮาสิเอาเงินให้แม่ใหญ่เอาแม่ใหญ่ว่า
<laughs> ขอขอบใจเด้อลูกผู้อยู่เมืองนอกเมืองนากับให้สร้างลูกพุทธขึ้นเด้อปรารถนายังให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อ
เพิ่นเอามา Happy Birthday วันเกิดให้เฮาเฮาก็เอาให้แม่ใหญ่เนาะแม่ใหญ่ก็อวยพรให้อ้ายเพิ่นเนาะเอาเนาะเฮาสิเอาเงินให้แม่น้องวีอ้าแม่น้องวี
โอ้ยขอบใจละลายเนาะขอบใจเพิ่นนี่อันนั้นแพนด้าเนาะพี่น้องแบ่งเงินให้เนาะ
อวยพรให้อ้ายเพิ่นนำเพราะว่าอ้ายเพิ่นเอามาให้วันเกิด Happy Birthday แล้วก็ก็ส่งต่อก็อวยพรให้อ้ายเพิ่นนำ
จ้า ให้อ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะ
เออเยอะกัน
ให้เงินอันไหลมาเทมาเนาะพี่น้องให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเนาะเงินก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ยมันคือเพิ่นสิตกอีกเอาอ้ายเนาะอ้ายอยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพแข็งแรงเด้ออ้ายก็ตื่นนอนไปสโลสเล นอนเว้น
<laughs> พี่น้องเอ้ยขี้คร้านนอนเว้นกันว่าแบบนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้สาวลาวคนบ้านนอกเนี่ยเด้อพี่น้อง ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะ ที่มาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้สาวลาวด้วยเงินหนึ่งล้านคูณสองเนาะคูณสองตีเนาะบ่แม่นคูณสี่อันยกแบบนี้คูณสี่พี่น้องคูณสองขอบพระคุณหลายๆเนาะ
สบายดี
น้องน้องวีสิมาอวยพรให้ อวยพรให้ลุง
ขอขอบใจเนาะ
ทางออสเตรเลีย แล้วก็ฝรั่งเศส
น้องวีก็ได้หับแล้วเงินเนาะ
แล้วก็อเมริกา
ไปชื่อขนม
น้องวีอวยพรดูค่ะอวยพรดู
เอาไว้พอด
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย อยู่ดีมีแฮง
อิหยังอีก
ใช่เถอะ
สาธุเบิดเลย
ทำ
ก็ดีใจหลายเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็บ่มีเวียกเฮ็ดงานทำเนาะ
แม่น
บ่มีเงินบ่มีคำ ไปไสมาไสก็ยากเนาะ
ไปไสมาไสก็ยากเบิด
บ่มีเวียกบ่มีงานทำเลยช่วงนี้
ขนาดออกแต่บ้านยังได้เห็นหนังสือพี่น้องเอ้ย
ก็ขอขอบใจหลายๆเนาะตอนนี้ก็ได้รับแล้วเงินเนาะจากสาวลาวเนาะเพิ่นเอาให้
ได้หับแล้ว
แม่ไปไสเลย เขาก็ ขอขอบใจเนาะให้อ้ายก็อยู่ดีมีแฮงอวยพรหัวใจให้สุขภาพแข็งแรงเนาะห่างไกลจากโรคโควิดอีกทางนั้นก็เนาะ
สาธุเนาะ
ก็ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ ก็
คลิปนี้
ดีใจหลายพี่น้อง
คลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ในเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวลาวคนบ้านนอกเนี่ยเด้อพี่น้องบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าเนาะ
บ๊ายบาย